พูดง่ายๆวันละ2ซองได้ยังไม่กินเหล้าอย่างน้อยก็มีเกือบซองในเมื่อเราเป็นแกนนำเนี่ยเราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเรายังเลิกบุหรี่ไม่ได้ไปคุยทำไมแล้วยิ่งเด็กเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะมึงไม่ต้องสอนกูหรอกมึงยังทำไม่ได้เมียเคยพูดนะเหม็นนะบุหรี่อะไรเงี้ยห่วงไหมครอบครัวห่วงไหมหลานที่เราอุ้มที่เราเลี้ยงอ่ะ ผมสูบมาตั้งแต่อายุ15
จนตอนนี้อายุ
49ก่อนที่ผมจะเลิกเนี่ยพูดง่ายๆวันละ2ซองได้คือกินเหล้าอย่างน้อยต้องมีวันละซองถึงไม่กินเหล้าเนี่ยยังไม่กินเหล้าอย่างน้อยก็มีเกือบซองคือประธานผมอะที่คุณกิฟต์อะก็บอกพี่ป๊อปเข้าโครงการแล้วนะพี่ก็เป็นกรรมการชุมชนแล้วนะพี่ก็เป็นกรรมการนิติแล้วนะพี่ก็เหมือนเป็นผู้นำแล้วนะพี่ทำอะไรมั่งพี่คิดนะในเมื่อเราเป็นแกนนำเนี่ยเราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเรายังเลิกบุหรี่ไม่ได้ไปคุยทำไมแล้วยิ่งเด็กเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกมึงยังทำไม่ได้อย่างแต่ก่อนเนี่ยผมกินเหล้าเสียงดังมากกินเหล้าดูบุหรี่เสียงดังมากพอผมเป็นตรงนี้ปุ๊บ จากเสียงดังปุ๊บผมเงียบผมกินบนบ้านกินกับเพื่อนเสร็จพอเมาปุ๊บขึ้นบ้านกินข้าวอาบน้ำท่านอนเช้าไปทำงานอันนั้นตัดเริ่มเบาแล้วเริ่มเบาเริ่มเบาเสร็จปุ๊บพอมาเข้าโครงการเนี้ยผมเข้ามา3ครั้งแล้วผมว่าเออทำให้เขาซะหน่อยเพราะไงก็หลานด้วยคือไม่ใช่ลูกหลานเรานะแต่ว่าคือแบบเหมือนเขารักเราอะคือหลานของพี่คนที่อยู่ตึกตรงข้ามแม่เขาจะจบครูนั่นแหละแต่ว่าเราทำงานที่ชลบุรีแต่นี้มันขาดอีกประมาณ15วันแล้วไม่มีคนเลี้ยงยายของหลานคนนี้คือเขาเป็นแม่ครัวโรงแรมเขาจะเข้างานประมาณบ่ายสองคือผมเนี่ยจะไปรับช่วงต่อประมาณบ่ายสองถึง3 ทุ่มจนกว่าแม่เขาจะกลับมาก็เลี้ยงแต่2 เดือนน่ะแม่บอกอ่ะไงแฟนด้วยเลิกแม่งเลยตอนแรกแฟนผมไม่เชื่อนะพ่อเลิกจริงอ่ะจริงก็พ่อทิ้งปงทิ้งไปหมดแล้วก็ดีอะพ่อแล้วแต่พ่อก็คิดแค่นี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากมายผมต้องไปคิดมากเรื่องจะเลิกหรือไม่เลิกนะมันอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นอ่ะคือก่อนที่ผมจะเลิกวันเสาร์ที่มาอบรมที่แล้วผมกลับไปมีบุหรี่4 มวนผมก็นั่งกินเหล้าอยู่หลังบ้านผมคุยกับตัวเองนะเอาไง ถ้าซื้อมาอีกแถวหนึ่งก็ไม่จบจะเอาแค่4 มวนนี้หมดไหมคุยกับตัวเองนะมึงดูดไงกินเหล้ามึงดูดไงมึงก็เพลินอยู่แล้วมึงสนุกอยู่แล้วมึงเพลินแต่มึงคิดถึงหลานคิดถึงเมียไหมเมียเคยพูดนะคือผมเรียกแม่แม่เคยพูดนะว่าพ่อเหม็นนะบุหรี่อะไรเงี้ยห่วงไหมครอบครัวห่วงไหมหลานที่เราอุ้มที่เราเลี้ยงอ่ะผมก็นั่งกินเหล้าพอจะหมดแบนปุ๊บอ่ะโอเคดู3 มวนเหลืออีกมวนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าขออีกมวนหนึ่งมวนสุดท้ายพอตื่นมาปุ๊บจบแล้วนะผมรีมวนตัวสุดท้ายเสร็จปุ๊บผมก็ทิ้งไปทิ้งอะไรหมดทุกอย่างไปที่มีบนบ้านประมาณ10 กว่าอันผมทิ้งหมดในรถผมทิ้งหมดก็เลิกแค่นี้ <laughs> แค่มันอยากกินลูกอมซะคุยคนนู้นนี้ซะกินน้ำเย็นซะก็จบหายวันแรกเลิกเริ่มเครียดวันที่2วิ่งงานรอลูกค้าผมเป็นแก๊ปพอจอดรอลูกค้าเนี่ยโอ้โหทุกทีอะมวนหนึ่งแล้วใช่ป่ะแต่นี่ปุ๊บในกระเป๋าผมจะมีกระเป๋าข้างหน้าผมซื้อลูกอมบ๊วยแล้วก็ลูกอมของที่สสให้ไปผมก็อมเม็ดหนึ่งแล้วอมบ๊วยเม็ดหนึ่งก็โอเคหายก็ไม่อยากพอ 2-3 วันไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมันไม่อยากละคือไม่สนใจแล้วไม่ได้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแต่ถามว่ามันในสมองมันยังคิดไหมสักมวนก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่มันจบไปแล้วไงคือมันเป็นเดือนแล้วก็คือแบบไม่คิดอะไรละแฟนเราก็โอเคหลานเราก็โอเคไม่ต้องเป็นห่วงนะจะโดนบุหรี่มือที่3นะควันบุหรี่เข้าไปในปอดนะมันก็ดีกับเราคนรอบข้างว่าเอ้ยไอ้ป๊อปนี่แม่งจากแต่ก่อนแม่งดูจัดมันเลิกได้เว้ยไม่น่าเชื่อในคนในชุมชนผมเอ้าเลิกจริงเหรอเลิกผมเลิกจริงผมเลิกเลย